สวัสดีครับ อันนี้ขอบคุณลูกค้ามากก็ส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งซื้อตอนหัวค่ำนะฮะก็จัดส่งพวกนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ทำคลิปก่อนเนาะนี่เป็นR28นะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นถ้ารุ่นเก่าจะเป็นสีเหลืองนะครับนี่เป็น gen ใหม่เนาะ นะครับก็เดี๋ยวลูกค้าจะให้ทดสอบนะฮะก็มีคู่มือให้นะฮะของอาร์มี่เนาะ นี่เป็น R28 เป็น camber นะเนี่ยสวยงามมากปืนใหม่นะครับแต่ปืนฝากขายมือสองก็จะเป็นมือสองนะเราจะไม่มาปนกันนะฮะก็บอกลูกค้าอยู่เดี๋ยวผมก็ทำการนี่นะครับ จะใส่ฉีดซิลิโคนหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ ครับโปรโมชั่นก็พร้อมเล่นพร้อมส่งนะฮะก็ร้านบีบีกันพะเยาเราก็จัด โปรโมชั่นตลอดเลยนะครับผมก็สนใจสั่งซื้อได้นะฮะรับรองคุ้มค่าแน่นอน อันนี้ก็รู้สึกจะบริษัทจะใส่ยางตรงแม็กเติมอยู่แล้วครับมันถ้ามาจากโรงงานไม่มีนะครับมันจะรั่วซึมได้นะฮะโอเคโปรโมชั่นก็แถมให้1,000 นัดนะครับผม ก็เป้า10 แผ่นก็แค่ลายพรางนะฮะแล้วก็พร้อมส่งนี่คูปองก็ให้ลูกค้าไปลุ้นนะฮะสิ้นเดือนนี้จะจับนะครับผมอันนี้ก็นี่ใส่นะฮะมีเบอร์โทรมีอะไรแล้วก็มีส่วนลดแล้วก็ สะสมแต้มนะฮะแล้วก็นะครับโอเคนะครับผม จะทำการเติมแก๊สก่อนนะฮะ เติมแก๊สแล้วทดสอบยิงนิดหน่อยพอนะครับคือให้รู้ว่ารั่วซึมหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่ามันแบบออกดีหรือเปล่าประมาณนี้ฮะนะครับ ครับเติมดีอยู่นะฮะ โอเคไม่มีการซึมนะฮะตอนนี้ครับ โอเคนะครับใส่สัก2 นัดพอนะ <laughs> ยิงในร้านก็อย่างว่าเนาะ อันต้อง safe หน่อยนี่ก็นี่ได้นะครับนี่ถ้าขึ้นนะฮะนกแล้วก็สามารถล็อกเป็นไฮคาปาเนาะนี่ฮะ จะล็อกนะฮะถ้าไม่บีบออกก็ยิงไม่ได้เลยออกก็ยิงได้ครับประมาณนี้โอเคก็จะแรงมากนะฮะรุ่นนี้ ครับผม โอ้โหสุดยอด <laughs> น้ำมันก็เยอะโอเคนะครับได้จัดส่งให้นะครับทดสอบผ่านแน่นอนครับโอเคครับสนใจรุ่นไหนสอบถามร้านบีบีกันพะเยาสั่งซื้อได้เลยนะครับผมสินค้าดีมีคุณภาพราคาประหยัดนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ